คุณพิรงรองรามสูตรกรรมการกสทชด้านกิจการโทรทัศน์ เดินทางไปถึงศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ที่ตลิ่งชัน เพื่อจะรอฟังคำพิพากษา และอย่างที่บอกไป อาจถ้าเกิดศาล พิพากษาว่าผิดหนึ่งห้าเจ็ดเพราะกรณี ของการไปทำหนังสือถึงทีวีดิจิทัล ว่ากรณีของ ทรู ไอ ดี มีการเอาสัญญาณทีวีดิจิทัลเอาไปนำเสนอแล้วแทรกโฆษณา ถ้าศาลเห็นว่ากรณีนี้คุณพิรงรองทำผิด ทำให้ True Digital เขาเสียหาย นั่นแปลว่ามันจะต้องตามกันอีกดอกหนึ่งก็คือเรื่องของกรณีได้ประกันตัวไหม อ่ะไปดูบรรยากาศซิเป็นยังไงเริ่มเลย มีเสียงไหม
ให้สอดคล้องกับอายุของรถ
อ้าวเรื่องอะไร
ของพรบดิจิทัลแพลตฟอร์มก็มีเชื่อมโยงแล้วว่าถ้าเกิดมีกฎหมายเฉพาะหรือว่ามีผู้กำกับดูแลเฉพาะเนี่ยก็ต้องต้องดูแลให้ไปถึงนะฮะแล้วเราก็มีดิจิทัลแพลตฟอร์มในนานาประเทศต้องบอกว่าสมัยก่อนที่เรามองว่าตรงนี้ อำนาจไปไม่ถึงอะไรต่างๆเนี่ยดิฉันก็ยังมองว่าเราเหลียวมองรอบกายนะฮะแม้แต่ในอาเซียนหรือในต่างๆก็ตามเนี่ยมันก็จะมีแนวทางในการกำกับดูแลซึ่งอาจอาจจะไม่ได้เหมือนไม่ได้เหมือนนะพูดตรงๆก็ไม่ได้เหมือนกับการกำกับดูแลโทรทัศน์หรือว่ากิจการแพร่ภาพและกระจายเสียงดั้งเดิมนะเราจะมีลักษณะที่เป็นลักษณะที่เรียกว่า relax มากกว่าแล้วก็มีความยืดหยุ่นมากกว่าแล้วจริงๆ ทางอนุกรรมการดิจิทัลแพลตฟอร์มที่ฉันดูแลอยู่เนี่ยก็ร่าง ตรงนี้เสร็จแล้วนะประกาศเสร็จแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้รับการตอบสนองให้ไปต่อนะมันก็คาค้างมาเป็น เกือบเกือบเกือบสองปีแล้วปีกว่าๆแล้วนะคะตรงนี้ก็เลยมันก็มันก็เป็นปัญหาอยู่แล้วก็ตอนที่กรรมาธิการ ไอ ซี ที ชุดใหม่ของ วุฒิสภาเนี่ยมาเยี่ยมเราก็ถามเรื่องนี้ชุดที่แล้วที่หมดอายุไปก็ถามเราเรื่องนี้ซึ่งเราก็ทำเราเราในส่วนที่นี่ดูแลเนี่ยเราทำเสร็จแล้วนะแต่ว่าในเชิงนโยบายเนี่ยยังไม่ได้ผ่านบอร์ดนะยังไม่ได้รับการบรรจุวาระหรืออะไรต่างๆก็ตามแล้วก็อาจจะมีมุมมองที่ไม่ตรงกันนะแต่ดิฉันยืนยันว่าตามพรบดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ยจริงๆมีมติบอร์ดที่เชื่อมโยงกันแล้วตั้งแต่วันที่เก้าสิงหา
กรณีที่เธอเป็นกสทชด้านกิจการโทรทัศน์ เดี๋ยวจะรอนักข่าวผมส่งไปเลยธนพงษ์โสภา เดี๋ยวมีคำพิพากษาก็จะรู้ทันทีเพราะเรื่องนี้ กลายเป็นประเด็นที่เมื่อวาน เกิดแคมเปญไม่ว่าจะเป็นกลุ่มก้อนสื่อนักวิชาการรวมถึงสถาบันการศึกษาเนี่ยท่านผู้ชม ว่ากรณีนี้ จะเป็นกรณีสำคัญเหลือเกิน เดี๋ยวเราตามดูถ้ารู้ผลจะรายงานสดเข้ามาทันที
อ้าว สภาองค์กรผู้บริโภคมีความเคลื่อนไหวเรื่องอาจารย์พิรงรองค่ะ
ว่า
บอกทราบว่ามีกสทช.เจรจากับอาจารย์พิรงรองให้ลาออกแล้วจะถอนฟ้องทุกคดี
อ้าว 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 ที่อ้าวก็เพราะว่า มีกสทช เจรจากับอาจารย์พิรงรอง ให้อาจารย์พิรงรองลาออกแล้วทรูจะถอนฟ้องทุกคดี ทำไมไม่ทรูเจรจา ทำไมเป็นกสทชใครเป็นคนไปเจรจา ให้อาจารย์พิรงรองลาออกกสทชก็มีอยู่เจ็ดคนน่ะ
ซึ่งถ้าตัดอาจารย์พิรงรองไปก็เหลือหก
พิมพ์ผิดหรือเปล่า ฮะกสทช
เป็นคนเจรจากับอาจารย์พิรงรองให้ลาออก
สภาองค์กรผู้บริโภค เอ๊ะ ฮะ หวังว่าจะพิมพ์ผิดไหมกสทช คุณจะต้องอยู่ข้างกสชทอทพูดผิดเลยกสทชด้วยกันใช่ไหม อันนี้ไปเป็นตัวแทนของเขามาเจรจาเอาเธอลาออกไปเถอะแล้วเดี๋ยวเขาจะถอนฟ้องหมดเหรอ ฮะ เฮ้ยพิมพ์ผิด พี่คิดว่าพิมพ์ผิด หรือไม่ไม่รู้ เอ้าท่านผู้ชม เรื่องนี้ระทึกขึ้นมาแล้ว มีการเจรจาให้อาจารย์พิรงรองลาออก
แล้วจะถอนฟ้องทุกคดี
อืม คือ มันมีอีกคดีหนึ่ง เท่าที่ผมตามข่าวนะ เป็นคดีที่ รักษารองเลขาธิการกสทชคุณไตรรัตน์อ่ะ
อ๋อค่ะ
ฟ้องกสทชสี่คน ซึ่งหนึ่งในนั้นคืออาจารย์พิรงรองด้วย ในกรณีที่คุณไตรรัตน์ ระบุว่า กสทชสี่คนนี้เนี่ยไปลงมติ ให้ เปลี่ยนรักษาการกสทช เพราะคุณไตรรัตน์เนี่ยเป็นรักษาการกสทช อันเนื่องมาจากคณะกรรมการสอบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นกรณีที่ตอนนั้นเอาเงินกสทชไปหกร้อยล้านใช่ไหม
อืม
เอาไปถ่ายทอดบอลโลกอ่ะ
อืม
แล้วกลายเป็นว่ามีประเด็นที่ กรณีของมันก็วนมาทูฮะ กลุ่มทูเนี่ย ได้ลิขสิทธิ์ในส่วนของการถ่ายทอดแพลตฟอร์ม โอ ที ที ไปหมดเลย
อืม
ก็หมายถึงออนไลน์ รวมถึงกรณีการเลือกคู่ก่อนจำได้ไหม
ค่ะ
เออครั้งนั้นเนี่ย มันเหมือนกับมีการให้มีการสอบสวนถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัย แล้วเหมือนมีมติในทำนองว่า ให้อ่าในระหว่างการสอบสวนเนี่ย ให้มีการเปลี่ยนแปลงรักษาการเลขากสทช และคุณไตรรัตน์ก็เลยไปฟ้องสี่กรรมการกสทชที่ไปมีมติอย่างนั้น
อืม
ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกรณี ลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลกอ่ะ
ค่ะ
ที่กสทช.จ่ายหก หกร้อยล้านอ่ะ ถึงวันนี้ เคยมีประเด็นว่าจะทวงคืนยังคืนไม่ได้เลยคงจะจำได้ เพราะมันมีข้อขัดแย้งกันอยู่อ่ะเอาลงเดี๋ยวตามกันดู รอฟังคำพิพากษา ขณะที่ท่านผู้ชมผิดหรือเปล่านะมูลนิธิอะไรนะ
สภา
สภาองค์กรน่ะ
สภาองค์กรผู้บริโภคค่ะ
ถึงขนาดใช้อย่างนี้เลยเหรอ ฮะ
ทราบว่ามีกสทช.เจรจากับอาจารย์พิรงรองให้ลาออก แล้วจะถอนฟ้องทุกคดี
โอ้ ฮะ อ้าว อันนี้ไม่รู้นะไอเราก็คนวงนอกซะดิ ตามกระดู ขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเราไม่ช่วยพี่นิดนึง ข่าวกสทช.อาจารย์พิรงรองรำมาสู่มาถึงศาลแล้วก็เปิดใจกับสื่อว่าก็ต้องทำใจ การมาฟังคำพิพากษาต้องทำใจไว้บ้าง ส่วนตัวยอมรับว่ากังวลอยู่แล้วกับการขึ้นฟังคำพิพากษา แม้ผลจะเป็นอย่างไรก็ต้องน้อมรับคำพิพากษา แต่ขอใช้คำว่าที่ผ่านมา
ทำตามหน้าที่ทำตามกระบวนการโดยสุจริตอยู่แล้ว
เมื่อถามว่าในฐานะที่กสทช.ทำหน้าที่อยู่ มีอะไรเสียดายและยังไม่ได้ทำไหมนี่นักข่าวถามซึ่งเหมือนโดนแน่ว่ะ
อาจารย์พิรงรองบอกมีเรื่องค้างอยู่หลายเรื่องค่ะ
เออยังไง
อย่างเช่น
อืม
ประกาศสนับสนุนกิจการที่ขยายไปถึงโทรทัศน์ชุมชน เรื่องนี้ต้องสนับสนุนพี่น้องที่ทำสื่อชุมชน เพราะเรียกได้ว่ามันมีหลากหลายกลุ่มที่ยังอยู่ชายขอบที่เรายังไปไม่ถึง
อืม อืม อืม
ตรงนั้นน่ะ ตรงนี้มีแต่สื่อส่วนกลาง มีแต่สื่อกระแสหลักสื่อชุมชนน่ะไม่มี
อืม
รวมไปถึงเรื่อง โอ ที ที ด้วย
ที่เชื่อมโยงกับดิจิทัลแพลตฟอร์ม เชื่อมโยงแล้วว่าถ้ามีกฎหมายเฉพาะต้องดูแลไปถึงไปให้ถึงใช่ไหม
เรามีแพลตฟอร์มในนานาประเทศสมัยก่อนมองว่าตรงนี้อำนาจไปไม่ถึง
อืม
ซึ่งถ้าหากมองรอบกายมันมีแนวทางในการกำกับดูแลแต่อาจจะไม่เหมือนกับการดูแลโทรทัศน์หรือกิจการแพร่ภาพกระจายเสียงดั้งเดิม
คือประมาณว่าถามเหมือนกับว่าไปแน่ แล้วมีอะไรที่ยังเป็นห่วง
อาจารย์ก็เลย อธิบายว่า
นี่แปลว่าเชื่อกันแล้วว่าโดนแน่ว่าหลุดเหรอ
สิ่งนี้
ไม่นะ คือท่านผู้ชม การไม่ให้ประกันตัวเนี่ยเราจะรู้ใช่ไหม หลักสำคัญมันมีแค่สองข้อเอง
หนึ่ง
เชื่อว่าจะหลบหนี
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้มีเขาลางเลยเนี่ย
เพราะอาจารย์ยังทำหน้าที่ปกติ
ถูกไหมสองยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ค่ะ
ซึ่งคดีนี้สืบเสร็จแล้ว ไม่มีอะไรต้องไปทำอะไรหลักฐานแล้วเพราะมันสืบเสร็จแล้ว
อืม
ตัดทิ้ง
ค่ะ
มันจะไม่ให้ประกันได้ยังไง ยกเว้นที่สภาองค์กรผู้บริโภคเขาเปิดประเด็นวันก่อนว่าเกิดอุบัติเหตุ เกิดสมมติว่าศาลชั้นต้น ไม่สั่งประกัน หมายถึงยื่นขอประกันตัวสมมติว่าผิดนะ ยื่นขอประกันตัวศาลชั้นต้นส่งให้ศาลอุทธรณ์พิจารณาคำร้องขอประกันตัวอันนั้นแหละ
อืม
ศาลชั้นต้นถ้าไม่สั่ง ซึ่งปกติก็สั่งใช่ไหม เกิดไม่สั่ง ขึ้นไปศาลอุทธรณ์ มันจะไม่กลับมาวันเดียว
อืม
ส่วนใหญ่จะรอวันรุ่งขึ้น
ค่ะ
แปลว่าถ้าผิด เข้าเรือนจำ พ้นหน้าที่กสทชทันทีกสทชทันทีโดยไม่ต้องลาออกเลย
ใช่ เพราะว่ามันมีการกำหนดหลักเกณฑ์คุณสมบัติเอาไว้อะค่ะ
อืม
ว่าถ้าต้องโทษจำคุกเนี่ยแม้เพียงหนึ่งวันเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าขาดคุณสมบัติ
แต่สภาองค์กรผู้บริโภคอย่าคิดมาก คือ อ่าสมมติว่าน้องส่งไปคนจะมองยังไง มันวินิจฉัยยากตรงไหนอ่ะ เพราะหลักมันมีสองข้อเอง
อืม
ใช่ไหม ไม่หรอกคิดมาก อ่าเดี๋ยวก็ต้องไปต่อสู้กันต่อแน่ไม่ว่าผลคำพิพากษาท่านจะเป็นยังไงเราต้องเคารพ มีอุทธรณ์ฎีกา
ค่ะ
อ่ายกเว้นว่าเกิดไอ้ที่โพสต์จริงๆว่าถอนอะไรนั่นนะ
อ๋อ บอกว่ามีกสทช
อืม
เจรจากับอาจารย์พิรงรองให้ลาออก แล้วจะถอนฟ้องทุกคดี
นี่ อ่านนักข่าว อ่าเดี๋ยวเสร็จจากนี้กลับไปหน่อยซิไปถามที่นั่น ใครไปเจรจา ไม่มั่ง
ถ้าถ้าใช่ตามนี้ก็อีกหกท่านที่เหลือนั่นนะคะ แล้วถ้าตัดฝั่งอาจารย์พิรงรองตัดออกไปสามก็จะเหลืออีกแค่สาม
ฮะ
เนี่ยใช่ไหมคะ
เอาเอาลงสิอย่าไปขยี้ขนาดนั้น เรายังไม่รู้อาจจะหมายถึงว่าอาจจะมีคนอ่านใช่ไหม เออ เอาใจเย็นสักนิดหนึ่ง ท่านผู้ชม ทราบมีมีกสทชเจรจากับอาจารย์พิรงรองให้ลาออกและจะถอนฟ้องทุกคดี อาจจะไม่เกี่ยวกับทรูได้ไหม หมายถึงคดีที่กสทชฟ้องกันเองมีไหม
อืม
ใช่ไหม อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้นะ อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกัน เออ ทราบว่ามีกสทชเจรจากับอาจารย์พิรงรองให้ลาออกและจะถอนฟ้องทุกคดี อาจจะเป็นคดีอื่น ไม่เกี่ยว อาจจะเป็นเรื่องของกสทชมีคดีกับอาจารย์พิรงรองไหม
เออ
อ้าว อันนี้ตามดู ผมนี่ก็ อืมอืมอ้าวไหนไปถึงไหนแล้ว แต่จริงๆนะ คดีลักษณะอย่างนี้เนี่ยเป็นคดีถึงแม้ว่าเป็นคดีหนึ่งห้าเจ็ดน้อง
ค่ะ
แต่กรณีนี้เนี่ย ในคดีเนี่ยเนื่องจากเจ้าหน้าที่รัฐโดนฟ้องโดยเอกชน ผู้ที่เป็นทนายความให้กับอาจารย์พิรงรองคืออัยการนะ
อืม
เออมันไม่ใช่กรณีที่อัยการฟ้องเจ้าหน้าที่รัฐ
อืม
อาจำเลยมันจะต้องหาทนายมาสู้
อืม
อันนี้เนี่ยเป็นกรณีที่ เจ้าหน้าที่รัฐ อาเป็นฝั่งที่เป็นอัยการมาว่าความให้ แปลว่าคดีนี้แม้จะเป็นคดีหนึ่งห้าเจ็ดแต่มันต้องพิสูจน์เรื่องผู้เสียหาย เคสนี้เนี่ยผู้เสียหายเขาฟ้อง
ค่ะ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นคดีที่ยอมความได้ เขาก็จะบอกว่าเขาไม่ได้เสียหายหรือไม่เสียหายแล้วหรือเสียหายยืนยันที่จะต่อสู้อันนี้เราตามกันดู ถือว่าอยู่ในความสนใจท่านผู้ชมฮะ อ้าว